สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่แมป เอส ซี พี นะครับ และเกมนี้ก็มีโค้ดด้วยนะครับผม ถ้าจะกดไปที่โค้ดก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับผม ปุ่มตรงนี้เลย อ่า เราก็ได้ใส่โค้ดไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาเรื่องด่าน ด่านนั้นน่าจะเข้าไม่ได้แล้วน่าจะต้องเลเวลสิบขึ้นไป อืม อันนี้ตัวละครนะครับ ที่เราใส่โค้ดไปก็เอามาซื้อตัวละครได้นะครับ เงิน ผม เอาซื้อตัวไหนดี ซื้อเป็นตัว ซื้อเป็นตัวอัน นี่สามร้อยก็ได้เนาะ อ่ะกดซื้อ ผมอยากได้ตัวนี้มากที่สุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผม อืม ผมว่าแบบนี้น่าจะง่ายมาก ผมก็ต้องรอเขาเข้ามานะครับผม รอรอรอ ผมเอาเป็นเบสิกอันแรกเลยนะครับผมเล่นง่ายๆ อ่ะ ผมก็วางตัวที่ซื้อมาใหม่ก่อนเลย วางตรงนี้ จุ้ง นี่ครับแล้วก็มีให้อัพเลเวลด้วย อืม ยิงแรงมากเลยครับผม ซอมบี้ผ่านไม่ได้เลย ผมก็ไล่ซื้อตัวนี้มาสองตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ หลายตัวเลย อ่า ก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่มันชื่ออะไรอ่ะ อืม ช่างมันเถอะ อ่ะ ผมก็วางตัวเพิ่มตรงนี้นะ นี่ ยิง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  ยิงเข้าไปไอ้ลูกน้อง มันก็มีให้อัปเกรดตัวละครด้วยนะ นี่ ไม่มีตัวผ่านไปได้สักตัว อืม ผมจะวาง rifle ตรงนี้ครับ sniper sniper เหมือนจะ reload ช้ามาก ผมก็วางตัวได้หลายตัวมากครับ ผมก็เอาไรเฟิลวางไว้ตรงนี้นะครับผม เลือดผมเหลือเก้าสิบเก้าแล้ว มา โอ้ มี เอส ซี พี โอ้ มี เอส ซี พี ล่องหน โอ้ ผมก็อัปเกรดตัวละครไปแล้วนะ หลายตัวเลย นี่ อัปเกรด อัปเกรดเหมือนจะ จะสีเปลี่ยนหน่อยนึงนะครับ อ่ะ ยิงยิง โอ้ เฮ้ย อู้ โอ้ เกือบตาย เกือบตายนะครับผม ยิงไป โอ้ตัวนั้นจะผ่านมาได้แล้ว นี่ พอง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  ยิงมัน ยิงมันเลย ก็ยิงยิงไปครับ อ่า ผมก็วางตรงนี้คือเยอะมากเลยนะครับผม ตอนนี้ผมมีตังสองพันสองร้อยแล้วอะ อู้ ถ้าเรายิ่ง ยิ่งยิ่งเอาตัวเยอะๆนะครับเราน่าจะได้ตังค์เยอะยิ่งขึ้นนะ เพราะมันจะช่วยกันยิงไงจะได้ตังค์เยอะ อืม โอ้ หาดูตัวละครกัน ผมอัปเกรดมาหลายตัวมากเลยนะเนี่ย เกรด เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวางตัวละครก่อนนะค่อยอัปเกรด อัปเกรดที่หลัง เราเน้นจำนวนนะ เราไม่ได้เน้นคุณภาพเราเน้นจำนวน อู้ ยิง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 มันยิงมันเออ จะมาแล้วจะมาแล้ว โอ้ ตอนนี้มีเงินแปดพันแล้วนะครับผม โอ้ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก มาอีกแล้ว เหมือนจะมีหมออีกาด้วยนะครับผม อืม บอกเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่หาเงิน ยากมากแต่สนุกนะ สนุกมาก เล่นไปก็เพลินๆไป ถ้ากดจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าไปซื้อตัวละครนั้นน่าจะนานมากนะครับ กว่าจะจบแต่ละเกมเนี่ย ยิงยิงยิง อืม อัปเกรด ตอนนี้เงินเราไม่พอที่จะอัปเกรดนะครับ ผมจะไม่อัปเกรดตัว sniper มากนะครับ อืม ว่า sniper มัน reload ช้ามาก กว่ามันจะยิงแต่ละนัดอ่ะ ผมเลยจะไม่อัปเกรดนะครับ อัปเกรด ตอนนี้ตังขึ้นแบบเร็วมากครับแป๊บเดียวสี่พันนะ ห้าพันนะครับผมหกพันนะ อู้ ตอนนี้ปืนแรงมากเลยนะครับ อืม ยิงยิง ก็มีตัวอะไรมาอีกอะ อู้ รอบนี้ SCP ศูนย์ เก้า หก มาเยอะนะ ผมต้องอัปเกรดแล้ว ทำไมมันค้างอ่ะ หรือว่าจะจบเกมแล้ว โอ้มีบอสมาครับ อ๋อ จะมีบอสมาถ้าอยู่ข้างๆ โอ้บอสเลือดอย่างเยอะ แต่ไม่เป็นไร เราน่าจะสู้บอสได้นะ จริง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  เราต้องชนะให้ได้โอ้ โอ้มีไฟจ้ะมีไฟมีไฟ ต้องรีบอัปเกรดตัวละครแล้ว อู้ เกรดให้หมด อู้ เราต้องรีบอัปเกรดตัวละครนะถ้าถ้าไม่งั้นมันผ่านไปได้แน่ อู้ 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 อู้ยังไงต้อง ได้แน่แน่ชนะแน่ แกผ่านไปไม่ได้หรอก อ่ารอรอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อู้ อ๋อถ้าตีบอสได้แล้วก็จะมีเงินให้เหรอ โอ้เยอะนะเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดใจกด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ